จ้า เช้านี้ หนอนใหม่ๆสดๆแก้วมังกรของชอบเลย ของชอบเลยใช่ไหมอืม จะลากถ้วยเข้าบ้านอีกแล้ว แก้วมังกรก็จะเอาเข้า ถ้วยก็จะเอาเข้า ยังไง หืม ยังไงลูก หืม มันยังไงคะ มันยังไงจ๊ะ ตกใจโอ้คุณแม่ขอโทษ แม่ขอถ่ายนิดนึง ถ้วยกินไม่ได้ครับ หนอนอยู่ในถ้วย เร็วเร็วเร็ว ใช่ไหมใช่แก้วมังกรไหมลูก แหน่ อาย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  ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่าโอเคไม่ไม่ถ่ายแล้วโอเคจ้า